เคสมะเร็งกระเพาะอาหารระยะที่สี่ นางกนกวรรณ เถื่อนกวา อายุ สี่สิบเก้า ปี จังหวัดลำปาง ป่วยมาแล้วประมาณ สามถึงสี่ เดือน มีโรคประจำตัวคือโรคเบาหวานและไขมัน ป่วยเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารระยะที่สี่ รักษาที่โรงพยาบาลศูนย์จังหวัดลำปาง เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมเป็นเวลา แปด วัน ผ่าตัดลำไส้หนึ่งครั้ง และทำคีโมหนึ่งครั้ง มีอาการเหนื่อย จุก แน่นท้องอ่อนเพลีย รับประทานอาหารทางสายยาง ดื่มหรือกลืนไม่ได้ สถานะทางบ้าน ครอบครัวอยู่กันสองคนสามีภรรยา ไม่มีบุตร อาชีพทำไร่นาทำไร่ทำสวน แต่ในช่วงนี้ไม่สามารถทำงานได้ เนื่องจากสามีต้องดูแลภรรยา ได้รับยาครั้งแรกวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณสมศักดิ์และคุณกิ่ง จิตอาสาของแม่มดกัญชา ได้นำยาของดรแก้มหอมมาให้ มีตีพลาหนึ่งขวด น้ำมันกัญชาสองขวด วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เยี่ยมอาการป่วยของคุณกนกวรรณ เถื่อนกวา คนไข้อารมณ์ดี ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส ผิวพรรณดีขึ้น อาการจุกแน่นท้องดีขึ้น ทีมงานจิตอาสาจะติดตามอาการในครั้งต่อไป
คุณคุณหมอแก้มหอมที่ได้ส่งยามาให้เมียกับผมเด้อที่ในครั้งนี้ก็ขอให้คุณหมอแก้มหอม อยู่หน้าที่การงานตลอดไปครับผมก็ขอขอบคุณเจ้านะครับ ครับขอบคุณครับที่ได้มาเสือ สละยามาให้กับเมียผมในครั้งนี้ ผมก็ไม่ลืมพระคุณเลยครับขอบคุณครับ